เราย้ายมาตัวที่2ก็จะเป็นพนัสเช่นเดียวกันนะครับผมไฟท้ายเห็นไหมเหมือนกันเลย LED ให้ดูหางตัวนี้ด้วยพี่ว่าตรงไหมคดไหม สภาพก็คือเห็นไหมไม่ตรงนะเอ้ยไม่คดนะครับผม ไม่บิดไม่เบี้ยวนะสำหรับหางตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวเราวนมาที่ ด้านข้างกันเลยด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของซุ้มล้อ ซุ้มล้อก็ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีชำรุดนะครับผม ในส่วนของล้อก็อย่างที่บอก10น็อต <coughs> 10น็อตเพลาเป็นเพลาพนัสนะครับผมพี่มุดให้ดูยางสักนิดนึง ยางก็สภาพพอๆกันนะครับผมพร้อมใช้งานพร้อมวิ่งงานเนาะสำหรับหางตัวนี้ ก็ราวกันมอเตอร์ไซค์ด้านข้างก็คือสภาพเหมือนกันเลยพี่แพนให้ดูสักนิดนึง สวยๆงามๆครับผมแจ่มๆเลย ขาชงขาช้างสภาพดีนะครับผมของพนัส ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมหางคู่นี้เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวแรกหรือว่าตัวที่2ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะ